ละครซิมเรื่องร้านอาหารสื่อรักตอนที่สาม นาคินงัวเงียตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องของคนอื่น ถ้าเมื่อคืนเมาแล้วทำอะไรแปลกๆบ้างก็ไม่รู้ ก็เลยรีบย่องออกไปจากห้องนั้น ได้ยินเสียงเพลงดังออกมาเบาๆ ก็อดไม่ได้ที่จะชะโงกหน้าเข้าไปดู ก็เห็นเป็น เอ็ม เจ กำลังออกกำลังกายอยู่ เอาจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นผู้ชายถอดเสื้อหรอกนะ แต่ก็อดชื่นชมไม่ได้ว่าหมอนี่มันหุ่นดีจริงๆ จะแอบมองอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม ใครแอบมอง ฉันเปล่าสักหน่อย ตื่นแล้วเหรอ เดี๋ยววันนี้ฉันโชว์ฝีมือ นายจะทำอะไร แต่ก่อนอื่นไปแต่งตัวให้มันเรียบร้อยก่อนเถอะ ทำไม ทนมองดูไม่ได้เลยเหรอ ก็ได้ก็ได้ เอ็มเจยักไหล่ เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็ลงมือทำอาหารง่ายๆ อ่ะ เสร็จแล้ว มากินอะไรร้อนๆก่อนสิ จะได้แก้แห้ง นาคินประหลาดใจที่ เอ็ม เจ ทำอาหารเป็น แต่เมื่อเดินไปถึงโต๊ะอาหารก็เห็นต้มบะหมี่หม้อใหญ่วางอยู่ก็หลุดยิ้มออกมา ไม่ต้องขำเลยนะ ฉันทำเป็นแค่นี้แหละ อีกอย่างนี่เป็นรสเผ็ดพิเศษเลยนะ รับรองหายแห้งชัวร์ พอได้ซดอะไรเผ็ดๆมันก็ทำให้อาการมึนๆปวดหัวของนาคินเบาบางลงไปได้จริงๆ เป็นไง นายก็ไม่ค่อยได้กินอะไรแบบนี้ละสิ ก็จริง แต่นายก็ไม่ควรกินบ่อยนะ อาหารพวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ โซเดียมก็เยอะ ไม่ดีกับสุขภาพ โอ้ยพอแล้วพอแล้วเสียลมหมด เออ เอ็มเจ เมื่อคืนฉันทำอะไรแปลกๆหรือเปล่า โอ้โห ไม่อยากจะพูด นายเมาแล้วเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย มากอดฉันหาว่าฉันเป็นหมีน้อยอะไรก็ไม่รู้ จริงเหรอ นี่ยังไม่หมดนะ พวกเราสองคนยัง พอแล้วพอแล้ว ฉันไม่อยากฟังแล้ว คิดซะว่านั่นไม่ใช่ฉันก็แล้วกัน แต่มันเป็นนายนี่ ไม่สนเล่า นาคินถอนหายใจอย่างอับอาย เมื่อคืนเขานอนฝันว่าได้กอดหมีเน่าของตัวเองจริงๆ คืนเอ็มเจรู้ว่าผู้ชายอย่างเขายังมีหมีเน่าสมัยเด็กไว้นอนกอดแล้วก็จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันเล่า เออนี่ คิน ฉันถามอะไรนายหน่อยสิ อะไร ทำไมนายไม่คิดจะไปเปิดร้านที่อื่น จะได้ขยายร้านรองรับลูกค้า แถมยังจะได้ทำเงินมากขึ้นด้วยนะ ฉันเห็นลูกค้าก็เรียกร้องกันนี่ รับรองไปได้สวย ไม่ล่ะ ทำไมถึงยึดติดกับร้านนั้นจัง นายไม่เข้าใจ นายไม่เคยมาดูดำดูดีร้านอาหารสื่อรักตั้งแต่แรก ฉันโตที่นั่น คุณตาเป็นคนสอนฉันทำอาหารที่นั่น ร้านนั้นเป็นความทรงจำของฉัน แต่ตานายกับปู่ฉันก็เสียไปแล้วทั้งคู่นี้ จะยึดติดกับความทรงจำพวกนั้นไปทำไมกัน นายไม่เคยเข้าใจอะไรเลยสินะ นายคินส่ายหน้าผิดหวัง ก่อนจะทำท่าเดินออกไป เฮ้ย ใจเย็นดี มากินให้หมดก่อน ฉันอิ่มแล้ว ขอบใจในเรื่องเมื่อคืนที่ไม่ปล่อยฉันนอนที่ร้านเหล้า นาคินจากไปแล้ว ทิ้งให้เอ็มเจได้แต่มองตามหลังไป อะไรของมันวะ ว่าไงแม็ก เป็นยังไงบ้างวะแผนการของแกน่ะ คินมันโกรธฉันแล้วเนี่ย เอ้า ไหนแกบอกว่าง่ายๆชิวๆไงวะ แกไปตามสืบมาให้หน่อย ว่านาคินมันชอบไปที่ไหน ทำอะไรบ้าง ฉันอยากรู้มากกว่านี้ เออเออ เดี๋ยวไปสืบมาให้ แต่แกต้องรีบหน่อยนะ เพราะทางนั้นบอกว่าอยากจะวางโครงการตึกแล้ว ฉันก็พยายามอยู่เนี่ย เอ็มเจวางสายไปแล้ว ก่อนจะทำท่าครุ่นคิด ดูท่าร้านนั้นจะมีความหมายกับนาคินมากจริงๆ แต่เขาไม่สน มันมีความหมายกับนาคิน แต่มันไม่ได้มีความหมายกับเขานี่ ยังไงเขาก็จะขายร้านนั้น แล้วเอาเงินไปเปิดร้านเหล้าแบบที่ตัวเองต้องการให้ได้ แต่แววตาของนาคินที่มองเขาอย่างผิดหวังนั้น ทำให้เอ็มเจต้องสลัดภาพนั้นออกจากหัว ไม่เข้าใจว่าตัวเองจะเก็บเอาภาพนั้นมาใส่ใจทำไม นาคินค่อนข้างใส่ใจกับการคัดสรรคุณภาพของวัตถุดิบที่ใช้ปรุงอาหาร เขาจึงต้องตื่นแต่เช้าทุกวันไปเลือกวัตถุดิบกับมือ วันนี้ก็มาถึงท่าเรือตกปลา เพื่อจะหาปลาไปทำมื้อ special menu ในเย็นนี้ แต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็น เอ็ม เจ กำลังเหวี่ยงเบ็ดตกปลาอยู่ที่ท่าเรือ เอ็ม เจ เหรอ ไงคิน นายมาทำอะไรที่นี่ มาซักผ้ามั้ง ก็เห็นเห็นอยู่ว่ากำลังตกปลา กวนประสาทแต่เช้าเลยนะ หยอกเล่นนะ มาหาซื้อปลาเหรอ รอก่อนดิ ฉันกำลังตกให้ รอนายคงได้กินมั้ง เฮ้ย อย่าดูถูกกันดิ แต่ฉันว่ามันก็จริงของนายแหละ ตกมาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ได้แต่ปลาซิว คำพูดของ เอ็ม เจ ทำให้นาคินถึงกับหลุดหัวเราะมาได้ หายโกรธยัง ฉันไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธแล้วทำไมปึงปังออกมาแบบนั้นเล่า เอาเป็นว่าไม่ได้โกรธแล้วก็แล้วกัน จริงนะ อืม งั้นเดี๋ยววันนี้ไปช่วยเลือกของ ไปกัน ว่าแต่สายตาสั้นเหรอเราอะทำไมใส่แว่น อืม ปกติใส่คอนแทคเลนส์วันนี้ไม่ได้ใส่ ใส่แว่นก็น่ารักดีนะเนี่ย จะบ้าเหรอ น่ารักเขาไว้ใช้กับผู้หญิงหรือเปล่า ทำไมอ่ะ ก็แกน่ารักดีนี่หว่า เอ็มเจยิ้มกว้าง ก่อนจะลากแขนนาคินไปเลือกซื้อปลา ไม่รู้ว่ามาช่วยหรือมากวนประสาทกันแน่ แต่นาคินก็ได้แต่ส่ายหน้ายิ้มยิ้ม ค่อยๆเปิดใจให้เอ็มเจเข้ามาใกล้ โดยไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายมีแผนร้ายซ่อนอยู่ โอ้ยเอ็มเจ นายจะทำร้ายคินคินได้ลงเหรอ ขอให้แพ้ใจตัวเองเร็วๆเถอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย